พามาทำเมนูแกงคั่วซี่โครงหมูนะครับ เป็นแกงใต้รสชาติเข้มข้นนะเข้มข้นนะครับ วันนี้จะพามาดูแกงใต้เนี่ยไม่ได้ทำยากเลยนะครับ เริ่มจากตั้งกระทะแล้วก็ใส่ซี่โครงหมูไปหนึ่งกิโลกรัมครับ ตามด้วยน้ำเปล่าอีก หนึ่งลิตรครึ่งครับ หรือ หนึ่งพันห้าร้อย มิลลิลิตรนั่นเองครับ และเราก็จะเริ่มเปิดไฟเลยนะครับ แล้วก็เคี่ยวหมูของเราเนี่ย ซี่โครงหมูของเราให้มีความเปื่อยก่อนครับ เมื่อน้ำเดือดขึ้นมามีฟองก็หมั่นช้อนฟองหน่อยนะครับ ซี่โครงหมูของเราสีก็จะได้ไม่ขุ่นดำนะครับ เราจะเคี่ยวไปจนเปื่อยเลยครับ ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงทีเดียวครับ แล้วก็ตามด้วยพริกแกงใต้ อีกสามช้อนโต๊ะครับ กะปิอีกหนึ่งช้อนชาครับ ลงไปละลายน้ำผสมกันเลยครับ คราวนี้พริกแกงใต้กับกะปิที่ ละลายน้ำเข้ากันแล้วเนี่ย ก็จะมีรสมีชาติเข้าไปในซี่โครงหมูของเราแล้วครับ ดูสิครับ สีสันเริ่มเข้มข้นเริ่มน่ากินขึ้นมาแล้วนะครับ ผมเคี่ยวต่อไปจนน้ำหวดลงไปเลยนะครับ แล้วก็ มีการซึมซับ รสชาติเข้าไปหมดแล้ว คราวนี้ยังไม่พอครับ ปรุงรสชาติด้วยน้ำตาลมะพร้าว แล้วก็ผงปรุงรสอีกหนึ่งช้อนชาตามลงไปครับ ในส่วนผสมทั้งหมดผมได้พิมพ์ไว้ท้ายคลิปแล้วนะครับ ไม่ต้องไปจดกันอยู่นะครับ มีสรุปไว้ให้ครับ ดูสิครับ โอ้โห สีสันน่ากินมากๆครับ ลองชิมดูก่อนนะครับ แล้วก็โรยด้วยใบมะกรูดฉีก เพิ่มกลิ่นหอมลงไปท้ายสุดเลยครับ อย่างที่เห็นนะครับ เมนู แกงใต้นี่นะครับ ถ้าได้พริกแกงดีๆแล้วเนี่ย แทบไม่ต้องปรุงอะไรเลยนะครับ ใส่น้ำตาลมะพร้าวเล็กน้อย ใส่ผงปรุงรสอีกเล็กน้อยเท่านั้นเอง ความเค็ม ความอร่อยเขาลงตัวอยู่แล้วนะครับ ความเผ็ดความ อร่อยของเขาดูสิครับ ซี่โครงเปื่อยๆนะครับ น้ำเข้มข้นเข้มข้น เจอกับข้าวสวยร้อนๆเข้าไปนี่แน่ เป็นอีกหนึ่งเมนูเลยนะครับ น่าจะทำให้ข้าวหมดหม้ออีกแล้วนะครับ ลองทำตามกันดูนะครับ ไม่ยากอย่างที่คิดเลยใช่ไหม สวัสดีครับ